โอเคครับทุกคนวันนี้ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะวันนี้เราก็อยู่กับในช่อง Kao tree กันอีกเรียบร้อยนะครับวันนี้เราก็จะมาแบบ โอเคนะครับมาหาอะไรกินกัน ย่ามีอะไรกินบ้างอ่ะ
ก็มีไข่คั่วเท่านั้นแหละ
ไหนไข่อ่ะ
ไข่ก็อยู่ในตู้เย็นเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเอาไข่ก่อน
ไข่ตักข้าวก่อน
นี่ครับทุกคน
เปิดทีวีไง
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูในทีวีด้วย อุ้ยโห วางแรง
ตักข้าวก่อน
โอเค วันนี้ดีนะแม่ไม่ต้องอาบน้ำอ่ะ
อืม ดีไหมล่ะเราอาบแล้วนานๆแล้วเราก็จะไม่ต้องอาบใหม่
เนี่ย ขอวางไป นะ
วางไว้
เดี๋ยวจะหาว่าเยอะอีก
โอ้โห ไม่น้อยแล้วโอ้โหทะลักเลย
โอเคครับทุกคนต่อไปเราก็คือ เราก็ต้องรอนะ รอครับ ผมก็มานั่งดูทีวีนะ นั่งดูทีวีแบบ สบายสบาย
เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Pro 3 Forlate ใช้แล้วมั่นใจ 100%ต้องใช้ต่อยาวๆ
เอารีโมทมาด้วย
ซื้อ 1 ฟรี 1 วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
นี่คือรีโมทนะครับ
LG Dual
เราจะใช้เป็นรีโมท แล้วก็เปิดปิด
แก้เชื้อที่รู้ใจเธอ
นี่ครับ
เกษตรกรสายซิ่ง
เดี๋ยวเราจะกดไปที่ YouTube นะ เป็นไง ชิลเจอร์นะครับทุกคน เดี๋ยวขอดูทีวีแป๊บนึง 9 ทวี ดูช่องตัวเองนะครับ เฮ้ยนักข่าวคนดู 11 ชั่วโมงที่แล้ว ยอดวิว 92,000 โคตรเยอะตึกถล่ม 11 ชั่วโมงที่แล้ว